วิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอ haul อีกแล้ว แต่ว่า haul นี้นะคะจะเป็นการสต็อกของของแกมนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีมากๆเลย อย่างแรกนะคะแกมจะมาพูดถึง Watsons ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ Watsons จะมี mega sale นะคะ คือบางครั้งเนี่ยออของ product หนึ่งเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ก็ซื้อ สอง ชิ้นเนี่ยถูกกว่าเป็นร้อยกว่าบาทเลย แกมว่ามันเป็นการ save เงินที่ดีนะคะ แกมก็เลยจัดมานะคะ แต่ว่าของของแกมที่จะมาพูดถึงวันนี้มีไม่กี่อย่างเอง โปรโมชั่นนี้นะคะจะมีต้องมาจะมีตั้งแต่วันที่แกมทำเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ที่จริงเขามีก่อนหน้านั้นแล้ว แกมถามพี่เขาว่าโปรโมชั่นจะถึงเมื่อไหร่นะคะ จะมีถึงเมื่อไหร่เขาบอกว่า สิบสี่ เดือนหน้านะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้จะเป็น Acne Repair Cream แล้วก็ Acne Spot Touch Gel นะคะ ครีมลดเลือนรอยสิว แล้วก็เจลเจลแต้มสิวนะคะ ของดรสมชาย แล้วก็ครีมทาสิวเนาะ ราคามันก็ลดอยู่นะคะ ตอนนี้สามารถไปดูกันได้ แต่ว่าอันนี้จำราคาไม่ได้จริงเท่าไหร่ เพราะว่าซื้อมาก่อนนะคะ แล้วก็มีของที่เพิ่งซื้อมานะคะ นั่นก็คือ อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น Firming and Moisturizing Facial Mask นะคะ อันนี้จะเป็นแตงกวาเนาะ จะเป็นมาสก์แตงกวา อันนี้เขาถ้าสมมติว่าเป็น member ใช่ไหมคะ ถ้ามี point อยู่อ่ะ มันลด มันลด เขาเรียกว่าอะไร มันลดราคาได้นะคะ อันนี้มาในราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ลดแล้ว อันนี้จะเป็นไอ้นี่ค่ะ เอ่อ Aqua Plus Series Purifying Cleansing Water นะคะ ก็ใช้คล้ายแบบน้ำที่เช็ดเครื่องสำอางเหมือน Bioderma นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคือลองแล้วมีความรู้สึกอ่อนโยนต่อผิวดีนะคะ แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นที่ว่าสะอาด และอันนี้นะคะสำหรับคนที่มี หน้ามันแล้วก็คนที่มีปัญหาสิวนะคะ อันนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็แอลกอฮอล์เลย แล้วแกมลองใช้แล้วเมื่อวานนะคะ มีความรู้สึกว่าดีเหมือนกัน อันนี้ใช้กับสำลีเนาะ แล้วพี่เขายังบอกอีกว่าเอ่อพอใช้อันนี้แล้วนะคะ จะจากรอยที่เป็นแบบลอกๆนะคะ มันก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น มันก็จะช่วยให้รอยลอกๆเนี่ยลดเลือนลง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยใช้แล้วจริงนะคะ คือมันช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วย มันดีค่อนข้างที่จะดีนะคะ มันจะมีกระปุกใหญ่ที่ลดจาก พันกว่าบาทเนี่ยเหลือ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้กำซื้อแบบไซส์เล็กมานะคะ อันนี้ราคา สามร้อยแปดสิบ มั้ง ลดจากสี่ร้อยกว่าบาท ลดเหลือ สามร้อยแปดสิบ นะคะ งานซื้อแพ็คคู่นะคะ อันเนี้ยถ้าสมมติว่าซื้อสองอันนี้นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เนอะ แต่พอซื้อสองอันเนี่ยราคาจะเหลือ สี่ร้อย บาทนะคะ ซึ่งลดไปประมาณ แปดสิบ บาทเนอะ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ สี่อย่างอันเนี้ยเนอะ มัน ลดไป หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท พออันนี้นะคะลดอยู่แล้ว แต่พอเนี่ย เรามีวัตสันสมาชิกการ์ดอะค่ะ มันก็ลดไปไปเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนอะก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกัน ตอนช็อปเนี่ยนะคะ แกมก็มองหาแต่ป้ายที่แบบสองชิ้น สองชิ้น ถ้าซื้อ สองชิ้นราคาเท่านี้นะคะ ซื้อราคาเป็นแพ็ค แล้วก็ดูป้ายที่ลดราคาเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันมีเซลล์เยอะมากเลย แกมก็ดูแค่ของที่ลดราคานะคะ มีอันนี้นะคะที่ว่าซื้อสต็อกเพิ่มนะคะ นั่นคือ Big Brother Cleansing Tissue นะคะ อันนี้คือเป็นทิชชู่ที่ว่าคุ้มค่ามาก ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วเขาลดราคาตลอด คือเช็ดค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ คือใช้ประมาณน่าจะประมาณไม่เกิน สอง แผ่นหรือ สาม แผ่นนะคะ เวลาเช็ดหน้าหนึ่ง เช็ดรองพื้นที่ว่าติดๆหน่อยนะคะ ก็ประมาณ สอง แผ่น แต่ถ้าเช็ดแบบเช็ดแบบหน้าที่แบบไม่ได้แต่งอะไรมากเนี่ยแผ่นเดียวก็เอาอยู่นะคะ แล้วเช็ดสะอาด แล้วมันคุ้มมากเลย อันนี้มีร้อยแผ่น แล้วแบบใช้แบบไม่ต้องคิดเลยแบบจากจะหยิบเท่าไหร่เลยเช็ดมงเช็ดมืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือคุ้มมากนะคะ ที่มาจาก Sephora คืออันนี้ซื้อเพราะว่าต้องการสต็อกเก็บไว้ เนื่องจากว่าของเขาหมดไวมากนะคะ ตอนที่แกมไปซื้อแล้วมันไม่มีอยู่ พอโทรไปถามเขาเขาถามว่าจองไหมนะคะ แกมก็เลยเออจองไว้ดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็น Glam Glow นะคะ Bright Matte Eye Treatment อันนี้จะเป็นงานที่ว่ารักษาใต้ตาค่ะ ให้ใต้ตาดูดีขึ้น คือแกมเคยลองซื้อ sample มาใช้แล้วแกมใช้แล้วแกมชอบนะคะ แล้วพอไปหาแล้วมันไม่มีอ่ะ มันหมดไวนะคะ พอซื้อมาก็ดีใจเพราะว่าราคาที่ขายที่ไทยเนี่ยมันพันเก้าห้าสิบ ถ้าซื้อต่างประเทศก็ประมาณ สองพันหนึ่ง รวมค่า pre-order มาแล้วก็ประมาณน่าจะไม่เกิน สองพันห้าร้อย ตีซะ สองพันห้าร้อย ซึ่งแพงกว่าซื้อในไทยมาก แกมก็เลยคิดว่า เออไหนๆก็จะซื้อแล้วก็คือสต็อกเก็บไว้เลย จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเป็นปัญหาที่หลังนะคะ ว่าต้องไปสั่งซื้อ pre-order pre-order อะไร ตัวนี้นะคะช่วยตรงที่ว่ามันจะทำให้ใต้ตาเราจากที่คล้ำๆเนี่ย มันจะดูจางลง แล้วก็จากตาที่ดูแบบเศร้าๆดูเหี่ยวห่อเหี่ยวดูย้อยนะคะ มันก็จะตึงขึ้นเนาะ มันก็จะช่วย อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งมั้ง แต่แกมว่ามันก็แล้วแต่ตาแกมว่าตาแกมแบบมันจะแย่ขนาดไหน แล้วก็สองอันเนี่ยนะคะ ใช้สองตา แต่ว่าเนื่องจากมันค่อนข้างจะแพง แกมก็เลยใช้แค่หลุมเดียวเนี่ยค่ะ ใช้กับสองตาเลย ซึ่งพอ เพราะว่าแกมขนาดแกมใช้สองตาแล้วบางครั้งมันยังเหลือ แกมก็ต้องเอามาแปะแปะแปะเพิ่มนะคะ ซึ่งแกมว่าอันนี้น่าจะอยู่ไปได้สักพักอยู่เหมือนกัน แต่ราคาเขาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ยอมรับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกัน เนื่องจากว่าเขาดีจริงๆ มันดีจริงๆนะคะ ก็นี่แหละของโปรโมชั่นนะคะที่แกมอยากจะบอก แล้วก็ที่จริงแกมมีของที่แกมซื้อมาจากลินอลาวเนอะตอนนี้ลินอลาวมี ลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แกมแนะนำให้ซื้อตอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่ารอไปตรงเจ็ดตอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของยังเยอะอยู่ แล้วก็แกมซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งเนี่ยจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกือบ สองพัน นะคะ ลดเหลือพันเดียวมันก็ครึ่งหนึ่งเลย ก็แนะนำว่าให้ซื้อผ้าที่แบบว่าเราสามารถใส่ได้ตลอด คือไม่ใช่เสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบ เราคิดก่อนอะว่าก่อนซื้อเนี่ยนะคะ เราจะใส่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็คิดว่าจะใส่คุ้มไหม แล้วก็ลองจับเนื้อผ้าดู แล้วก็ลองดูนะคะว่าราคาที่เราจะซื้อเนี่ยสมกับลักษณะรูปร่างทุกอย่างของเสื้อผ้าหรือเปล่านะคะ ก็แกว่ามันน่าสนใจมากเลยนะคะดีลนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันค่อนข้างจะคุ้มเนอะเพราะว่า ลินาลาก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วก็เขาก็ไหนๆเขาก็จัดลดแล้วเนอะถ้าสมมติว่าใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าแกมเนี่ยเป็นแฟนลินอาราวตัวยงเลย ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับของที่แกมซื้อมานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่แกมอยากจะมาบอกต่อนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย